ดีค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ถ่ายบรรยากาศตอนฝนตกให้ดูนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้องปลาค่ะปลา นู่นนะคะปลา บ้านก็จะเลี้ยงปลาไว้นะคะ พี่น้องฝนตกจ้า บรรยากาศยามฝนตกนะคะ ยามฝนตกก็ชุ่มฉ่ำขึ้นมาหน่อยค่ะ พี่น้อง นู่นนะคะ บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ ฝนตกที่บ้านเด้อจ้าเด้อฝนตกจ้า ต้นไม้ใบหญ้าก็ นั่นนะคะพี่น้อง ดูนะคะ ดอกไม้นั่นนะคะ ดูนะคะ ดอกไม้พี่น้อง ฝนตกนะคะ ฝนตก นู้นมะม่วงลูกเหลืองอ๋อยเลยค่ะมะม่วงกับลูกเหลืองเหลืองนะคะ ฝนตกเด้อจ้าพี่น้องฝนตกจ้า นั่นนะคะ ดอกไม้นาดานะคะ ดอกไม้สีชมพูสวยมากค่ะ นั่นนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้อากาศฝนตกเด้อจ้าเด้อถ่ายให้พี่น้องดูตอนฝนตกนะคะ ที่บ้านสวนเด้อจ้าเด้อที่บ้านสวนจ้า ยามฝนตกนะคะ ฝนตกก็อากาศเย็นชุ่มฉ่ำนู้นมะม่วงแก้วขมิ้นก็สุกเหลืองอ๋อยอยู่บนต้นนะคะมะม่วงจ้า แล้วก็หล่นลงมาทิ้งหมดค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นี่นะคะพี่น้องยามฝนตกจ้า ฝนตกตกนะคะฝนตกจ้า นาดาก็เนี่ยค่ะ มาเก็บใบกะเพรานะคะ พี่น้องใบกะเพราขึ้นเองค่ะ เอามาปลูก สักครั้งสองครั้งทีนี้ ดอกก็ร่วงหล่นเม็ดร่วงหล่นนะคะ แล้วก็ พอฝนตกมันก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ ต้นกะเพราค่ะ ใบกะเพรานะคะ นี่นะคะ ไม่ใส่ยาไม่ฉีดยาไม่อะไรนะคะ พี่น้อง ธรรมชาติค่ะ ใบกะเพราค่ะนาดาก็จะเก็บใบกะเพราไปผัดปลาหมึกนะคะ ซื้อปลาหมึกมาจากภาคใต้นู่นนะคะพี่น้องนาดาก็ ถ้าลงใต้นี้นาดาก็จะซื้อทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งหมึกนะคะมาค่ะ อัดน้ำแข็งมานะคะ ใส่ในลังมาเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ เก็บผัก เก็บใบกะเพรากันนะคะ พี่น้อง อยู่บ้านนอกเราก็แบบนี้นะคะ ผักตำลงตำลึงมีทุกอย่างค่ะ พี่น้อง ผักตำลึง ผักสะเดา ผักอะไรพวกนี้ก็มีนะคะ ที่บ้านมีหมดค่ะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ผักพี่น้อง เนี่ยค่ะนาดาก็จะเก็บไปผัดปลาหมึกเด้อจ้าเด้อ เนี่ยค่ะ เก็บตรงยอดๆมันนะคะ มันจะได้แตกอีกค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้อาศัยว่าแต่งกิ่งมันไปด้วยอะไรมันจะได้แตกใหม่นะคะพี่น้อง ใบกะเพรานะคะ นู้นก็ลูกมะม่วงค่ะพี่น้องมะม่วงก็ละเยอะแยะค่ะมะม่วงที่บ้านนะคะ เป็นมะม่วงมหาชนกค่ะพี่น้อง ต้นนิดเดียวก็ออกลูกเต็มนะคะมะม่วงค่ะ อันนี้ก็ต้น มะยงชิดนะคะพี่น้องสีเขียวๆข้างๆนะคะ เอามาปลูก 2-3 ปีมันก็ไม่โตนะคะลูกมะยงชิดนะคะขึ้นช้ามากๆอันนี้จะเป็นต้นดอกไม้เนี่ยค่ะสีชมพูสวยมากค่ะดอกอันนี้ค่ะอันนี้จะดอกทั้งปีเลยนะคะพี่น้อง นาดาก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะ ดอกทั้งปีค่ะพี่น้องหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนออกหมดค่ะดอกไม้ต้นนี้ค่ะ นี่นะคะแม่นาดาพอมันสูงแม่นาดาก็จะตัดกิ่งออกนะคะตัดกิ่งออกแล้วก็ให้มันขึ้นใหม่อะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง นั่นนะคะ ธรรมชาตินะคะ ฝนตกลงมาก็ได้ชุ่มฉ่ำนะคะพี่น้อง ดอกไม้ก็ได้ น้ำได้อะไรก็สวยงามตามธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็ต้นกะเพราทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องขึ้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นใบแมงลักนะคะไว้แกงใส่แกงหน่อไม้อร่อยมากค่ะพี่น้องต้นแมงลักนะคะใบแมงลักค่ะ ต้นแมงลักนะคะเนี่ยค่ะ กำลังแตกยอดเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ม่วงด้วยจ้ามะม่วงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกหม่อนนะจ๊ะพี่น้องวันนั้นนาดาเก็บได้เกือบกิโลจ้ะ อันนี้ก็จะมีหลงเหลืออยู่นะคะลูกหม่อนจ้ะพี่น้องนู่นนะจ๊ะ ลูกหม่อนนะคะลูกหม่อน อันนู้นนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็น ลูกมะนาวไอ้แล้วนะ มะม่วงหาวมะนาวโหจ้าเนี่ยจ้ะ ดกมากค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้มะม่วงมันหล่น อันนี้มันเป็นมะม่วงแก้ว ม่วงแก้วขมิ้นนะคะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ นาดาไม่ค่อยได้เก็บมันก็หล่นทิ้งลงมานะคะ พี่น้องไม่ค่อยมีใครกินนะคะ เดี๋ยววันนี้นาดาก็จะมาสอยไว้นะคะ พี่น้อง สอยไว้ด้วยจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ผักตำลึงนะจ๊ะผักตำลึงข้างรั้วเด้อจ้ะ ผักตำลึงผักกระถินในพวกนี้นะจ๊ะพี่น้อง ม่วงค่ะ ดอกไม้ด้วยจ้า ดอกไม้สวยจ้าเช้าๆจ้า ก็มีกลิ่นหอมหน่อยๆนะคะ ดอกไม้จ้า